สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาถอดบทเรียนในฐานการเรียนรู้ออมทรัพย์ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สองเงื่อนไข สามหลักการ สี่มิติ สามศาสตร์ ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า น้อมนำสู่พระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุญญากี้อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกเป็นเจ้าหน้าที่ตัวแทนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงเมธาวินีผู้พูนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง เป็นผู้จัดการในฐานการเรียนรู้ออมทรัพย์ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงวิภาวานีช้างพินิจอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีของฐานการเรียนรู้ออมทรัพย์ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงธมลวรรณ เชื้อตาอ่อน อยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เป็นเจ้าหน้าที่รับฝากเงินค่ะ
วัตถุประสงค์ในวัตถุประสงค์ของฐานการเรียนรู้ออมทรัพย์นะคะ มีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนรู้จักการรู้จักขั้นตอนการฝากเงินอย่างถูกวิธี ส่งเสริมให้นักเรียนมีความประหยัดอดออม และทำให้มีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่นค่ะ ต่อไปเราจะขอสาธิตขั้นตอนการฝากเงินของโรงเรียน Watyangen Prachanukroh นะคะ โดยที่นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีการฝากเงินกับคุณครูทุกวัน จะทำให้ตัวนักเรียนเองรู้จักการวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างเหมาะสม มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ทำให้เกิดความประหยัดอีกด้วยค่ะ และเมื่อนักเรียนออมเงินครบหนึ่งเดือนแล้ว ทางตัวแทนของห้องจะนำจำนวนเงิน สมุดบัญชีใบฝากเงิน แบบบันทึกออมทรัพย์มาให้กับทางเจ้าหน้าที่ออมทรัพย์ เจ้าหน้าที่จึงจะทำการตรวจสอบความถูกต้องของจำนวนเงิน และสมุดบัญชี และต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นในการ ในการตรวจนับเงิน มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำงานค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบเงินครบตามจำนวนแล้ว เราก็จะทำการประสานงานกับธนาคารออมสินสาขาโลตัสท่าทองนะคะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ธนาคารมารับเงินที่ฝากไว้ โดยที่นักเรียนคนใดฝากเงินกับทางเราจะสามารถถอดถอนเงินไว้ไว้ใช้ในยามจำเป็นกับธนาคารได้อีกด้วยค่ะ พวกเราในฐานการเรียนรู้ออมทรัพย์จะทำการหาหนูน้อยยอดเงินออมในแต่ละปีการศึกษา โดยที่เราจะให้รางวัลเป็นกระปุกออมสิน มีการใช้หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ประหยัดเรียบง่ายและประโยชน์สูงสุดมาใช้ในฐานการเรียนรู้ออมทรัพย์ มีวิทยากรคือนายทรงกับบัญยางมาช่วยในการทำกระปุกออมสินจากไม้ไผ่อีกด้วยค่ะ มีการบูรณาการ มีการบูรณาการวิชาสังคมศึกษาในส่วนของสาระเศรษฐศาสตร์ในการออม มาใช้ในมาใช้ในการเรียนการสอนในเรื่อง มาใช้ในการเรียนการสอนในฐานการเรียนรู้ออมทรัพย์ ของเราพวกเราอีกด้วยค่ะ
และพวกเรานำมาวิเคราะห์ ซึ่งสอดคล้องกับพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ คือ การศึกษาต้องสร้างคุณลักษณะ คนไทยที่พึงประสงค์ ต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน ซึ่งตรงกับด้านที่ สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม รู้จักการแยกแยะสิ่งผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงาม ช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองค่ะนอกจากนี้เรายังสามารถนำหลักการออมทรัพย์ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วยค่ะ เช่น รู้จักการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือน ขยายผลสู่ครอบครัว ให้ทุกคนรู้จักการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นของตนเอง มีการวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างรอบคอบค่ะ
พวกเรานักเรียนแกนนำในฐานการเรียนรู้ออมทรัพย์ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ